ถักโซ่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากนั้นให้เราเว้นหนึ่งโซ่ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงโซ่ที่สองค่ะ หนึ่ง สอง ใช้เข็มจิ้มลงไปโดยที่ไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ให้เราใช้เข็มไปเกี่ยวเอาไหมพรมจากด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงรวบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถักลาย X ที่ไม่เป็นรูปตัว X นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไป แล้วก็ให้เราควักไหมจากด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงรวบแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการถักลาย X เหมือนเดิมเนาะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ควักไหมจากด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย X เหมือนเดิมก็คือดึงรวบแบบนี้นะคะ เราก็จะถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องจนจบแถวเลยนะคะ เราก็จะได้ที่เป็นลาย X ทั้งหมด ยี่สิบ หลักค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะได้ที่เป็นลาย X ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่องสุดท้ายของแถวนะคะ ควักไหม ดึงรวบค่ะตรงนี้ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย X เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้วิธีการถักวนนะคะ หลังจากนั้นช่องถัดไป ควักไหม ดึงรวบแบบนี้ค่ะ ช่องถัดไป ควักไหม ดึงรวบแบบนี้นะคะ เราก็จะถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องวนกลับมาที่เดิมนะคะ พอเราถักมาถึงช่องสุดท้ายของแถวตรงนี้เราก็จะได้ที่เป็นลาย X เพิ่มมาอีก ยี่สิบ หลักนะคะ พอมารวมกันกับ X ยี่สิบ หลักของฝั่งแรกที่เราถักนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมด สี่สิบ หลักพอดีเนาะ แต่ก็จะนับเป็นหนึ่งแถวนะคะ เพราะว่าเราจะถักวนนะคะ เราก็เลยนับเป็นหนึ่งแถวเนาะ หลังจากนั้นให้เราทำการปิดแถวลงไป บนช่องแรกที่เราถักลาย X ค่ะ ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการถัก slip stitch นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อขึ้นแถวที่สองค่ะ หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราถัก X หนึ่งครั้งลงไปตรงช่องเดิม ช่องที่เราเพิ่งทำการปิดแถวไปนะคะ เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงรวบเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไป ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย X เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นช่องถัดไป ก็ให้เราถัก X หนึ่งครั้งเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องจนจบแถวเลยนะคะ เราจะถักวนกลับมาที่เดิมนะคะ เราก็จะถักวนกลับมาที่เดิมแบบนี้นะคะ พอมาถึงตรงนี้ช่องสุดท้ายของแถวเราก็จะได้ที่เป็นลาย X ทั้งหมด สี่สิบ หลักนะคะ จะเท่ากันกับแถวที่หนึ่งเลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราทำการปิดแถวลงไป บนช่องแรกที่เราถักลาย X ค่ะ ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราดึงแบบนี้นะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นแถวที่สามถึงแถวที่สิบหก ให้เราใช้วิธีการถักเหมือนเดิมกับแถวที่สองเลยนะคะ ก็คือให้เราถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ ถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องจนจบแถวเลยค่ะ ในทุกๆแถวเราก็จะได้ที่เป็นลาย X ทั้งหมด สี่สิบ หลักนะคะ จะไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มเนาะ หลังจากที่เราปิดแถวที่ สิบหก แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการถักฝากระเป๋าค่ะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ โดยที่ไม่ต้องถักโซ่หนึ่งนะคะ ใช้เข็มจิ้มลงไป ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็น slip stitch ค่ะ ก็คือให้เราดึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องถัดไป ควักไหม เหลือไหมสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็น slip stitch เหมือนเดิมค่ะ ก็คือให้เราดึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องเดิม ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นลาย X นะคะ ก็คือให้เราดึงรวบแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถัก X หนึ่งครั้งลงไปตรงช่องถัดไปค่ะ ดึงรวบค่ะตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น X หลักที่สองนะคะของแถวนี้เนาะ ช่องถัดไป ควักไหม ดึงรวบ X หลักที่สามค่ะ ช่องถัดไป ควักไหม ดึงรวบก็จะเป็น X หลักที่สี่นะคะของแถวนี้เนาะ เราจะถัก X ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะสำหรับแถวนี้เนาะ หลังจากที่เราถัก X ครบทั้ง ยี่สิบ หลักแล้วนะคะ ให้เราถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้เพื่อขึ้นแถวที่สองของฝากระเป๋านะคะ แล้วก็ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ มาอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องจนจบแถวเลยค่ะ สำหรับแถวนี้เนาะ เราก็จะได้ที่เป็นลาย X ทั้งหมด ยี่สิบ หลักนะคะ จะเท่ากันกับแถวที่หนึ่งเลยค่ะ หลังจากนั้นตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เราถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วเราก็จะถัก X หนึ่งครั้งในทุกๆหนึ่งช่องเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่ายก็จะถักที่เป็นฝากระเป๋าทั้งหมดแปดแถวนะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่หนึ่งครั้งเพื่อกันหลุดค่ะ แล้วก็ให้เราตัดไหมไปได้เลยนะคะ ปลายไหมตรงนี้ให้เราเก็บเข้าไปข้างในได้เลยนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราใช้เข็มจิ้มลงไป ตรงช่องตรงมุมตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนาะ ให้เราใช้เข็มจิ้มลงไปแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้เป็นไหมพรมสีขาวค่ะ ให้เราจับเหมือนเวลาที่เรากำลังจะถักเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราควักไหมพรมสีขาว แล้วก็ดึงไหมพรมสีขาวเข้ามาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ต่ายก็จะดึงปลายไหมพรมสีขาวนิดนึงนะคะ เพื่อให้ตรงโซ่แน่นนะคะ แบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราเว้นสองช่องใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ใช้เข็มจิ้มลงไป ควักไหม เหลือไหมทั้งหมดสองเส้นตรงเข็มให้เราถักเป็นสลิปสติกนะคะ ก็คือให้เราดึงแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สามครั้งเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เว้นสองช่องใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักไหม เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักเป็นสลิปสติกค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราถักโซ่สามครั้งเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นให้เราเว้นสองช่องใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่สามเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักไหม แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่สาม แล้วก็ใช้เข็มจิ้มลงไปตรงช่องที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักไหม แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นตรงช่องที่อยู่ตรงมุมพอดีนะคะ ก็จะเป็นช่องสุดท้ายนะคะที่เราจะถักเนาะ ถักโซ่หนึ่งค่ะตรงนี้เพื่อกันหลุดนะคะ แล้วก็ให้เราตัดไหมไปได้เลยค่ะ ให้เราจัดตรงไหมพรมสีขาวนิดนึงด้วยการดึงแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาเป็นทรงสวยเนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราเก็บปลายไหมทั้งหมดเข้าไปข้างในค่ะ หลังจากนั้นต่ายก็จะใช้ไหมพรมสีขาวเพื่อถักโบนะคะ ให้เราถักโซ่ทั้งหมด สี่สิบ โซ่ถึง สี่สิบห้า โซ่นะคะ สาม สี่ ห้า หลังจากที่เราถักโซ่ได้ตามความยาวที่เราต้องการแล้วให้เราตัดไหมพรมไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราดึงตรงนี้ให้แน่นนะคะ เพื่อกันหลุดเนาะ ฝั่งนี้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายไหมพรมตรงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยเนาะ หลังจากนั้นให้เราผูกตรงนี้ให้เป็นโบนะคะ เราก็จะได้โบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำโบมาติดลงไปตรงนี้นะคะ ตรงฝากระเป๋าเนาะ หลังจากนั้นตรงนี้ต่ายก็จะใช้เป็นตีนตุ๊กแกนะคะ เพื่อที่จะติดลงไปตรงนี้เนาะ สามารถใส่ได้จนถึงแบงค์พันนะคะ แบบพับครึ่งเนาะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ